รอแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ค่ะก็ก็ตอนแรกก็เก็บเงินก้อนหนึ่งไว้ซื้อรถอะค่ะแล้วก็พอ
อ่ะเดี๋ยวผมหลบทางให้กันแล้วกัน
น้ำท่วมด้วยแล้วก็เรากลับเชียงใหม่ด้วยพอดีแล้วก็บังเอิญว่าไปเจอบ้านหลังที่ถูกใจด้วยก็เลยก็เลยตัดสินใจซื้อบ้าน
สาวๆพักผ่อนก่อนไม่เป็นไรครับอะไรวะพี่มาเดินลุกหนีเลย ทำไมดวงทำไมดวงผมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไม่เท่าไหร่ละค่ะ
ให้เก็บก่อนแล้วกันนะครับ
หกล้าน up จริงไหมจ๊ะหก
พี่พี่สื่อเราขอเวทีนะแป๊บนึงนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่หกล้านอัพ
พี่เกิ้ลให้ คำแนะนำยังไงบ้าง
ไม่มีค่ะตัดสินใจเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนก่อนแล้วว่าเขาชอบไหมถ้าเขาชอบก็โอเค
เอาตรงนี้เลยนะมา ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้มา
ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ย้ายมาอยู่อีกที่หนึ่งบ้างซึ่งห่างจากบ้านหลังเก่าก็ประมาณ
ห้าร้อยหกร้อยคนได้ dealer ที่น่ารักทั้งนั้นเลยก่อนอื่นเลยปรบมือดังให้ตัวเองก่อนครับเย้
ห้ากิโล จริงๆแล้วก็คืออยากให้เขามาอยู่แบบอีกแบบหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วปรบมือดังยิ่งกว่าพิธีกรด้วยครับเย้
จริงแล้วเสียดายไหมเพราะว่าเรา
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติครับ dealer ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนซึ่งวันนี้ขนกันมาทั้งประเทศเลยผมดีใจมากเลยนะครับที่ไม่เป็นข่าวโอ้โห
อะไรนะคะ ก็ตอนนี้งดแต่งรถเลยงดแต่งหรืองดทำรถทุกอย่างค่ะแล้วก็แล้วก็ตัดสินใจซื้อบ้าน
แต่เมื่อกี้เดินเข้ามานี่ จะบอกว่าคนที่รักเรื่องของสองล้อเรื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีนะคะเพราะบ้านหลังนี้ก็คือ
เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับวีวีรภาพ
พอได้ พอได้พอได้ซื้อแล้วแล้วก็ตกแต่งแล้วรู้สึกดี
ชายชาติโยดม คือถ้าเกิดรวมเราสามคนแล้วเอาเป็นแค่แบบว่าดาราในเนี่ยในสังกัดเลยนะ
รู้สึกดีมาก มันก็สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
งานนี้ไม่มีคนดีเลยนะฮะเดี๋ยววีมาทักทายกันหน่อยกัน
คุณแม่เขาคุณแม่เขาก็เหมือนแบบว่าอยากให้เราแบบอยากให้เราไป
บ้าใหญ่แล้ววี แขกผู้มีเกียรติครับวันนี้ วีเคนะครับในนามของ M-Bike Motor Sale นะฮะ
ไปที่เชียงใหม่บ่อยๆก็หาแรงจูงใจ ให้เราอะไรประมาณนี้ด้วย
ภูมิใจที่จะนำเสนอน้องใหม่ล่าสุด
แล้วอย่างนี้ต้องเสีย
เอส วาย เอ็ม Maxim สี่ร้อย ไอ ซึ่งตอนนี้เขาได้จอดอยู่ข้างหลังผมแล้วแต่อีกสักครู่จะเปิดโอกาสให้พี่ dealer ได้ยลโฉมกันกันละกันนะ
แต่งเต็มกว่าบ้านหลังกรุงเทพอะค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ก็เก็บเงินก้อนหนึ่งไว้แต่งที่บ้านกรุงเทพใช่ไหมคะแล้วก็
ถามว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนอกจากจะได้ได้รู้จักกับน้องคนล่าสุดนะครับเจ้า Maxim สี่ร้อยไอ
พอพอมันเกิดเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างก็เลยคิดว่าเออเราไปแต่งบ้านเชียงใหม่ให้มันให้มันถูกใจมากที่สุดดีกว่าอะไรเงี้ย
ตัวนี้แล้วนะครับ ศิลปินดาราอันดับหนึ่งของเมืองไทย
เดินอ้อมไปตรงนู้นอะไร
จะต้องรับงาน
อันดับหนึ่งเลยนะครับทาง M-Bike
รับงานเหมือนเดิมค่ะไม่เหมือนเดิมไม่ไม่
เรียนเชิญมาเพื่อ dealer ทุกท่านได้เข้ามาสัมผัสได้มาใกล้ชิดด้วยแต่อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกนะครับว่าถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์เอสวาย
ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะยังไม่ใช่ตอนนี้รอหุ่นดีๆกว่านี้ก่อน
เอ็มแล้วเนี่ยจุดเด่นของเขาอยู่ที่ไหน ผมมั่นใจนะครับว่า dealer ทุกท่านทั้ง สี่ร้อยครอบครัวน่าจะตอบได้อยู่แล้วแต่สำหรับพี่สื่อมวลชนฝากด้วยกันแล้วกันนะครับว่าสำหรับคนที่รักมอเตอร์ไซค์อย่างพวกเราเนี่ยถ้าคุณต้องการเทคโนโลยีล่าสุด
ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ จัดที่บ้านค่ะ
รวมไปถึง
หวังว่าจะประหยัดงบ
ระวังด้วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
<laughs> ปรากฏว่าบานกว่าเดิม
ลดมลภาวะ
ก็คือ
ผมมั่นใจนะครับว่าเจ้า เอส วาย เอ็ม เนี่ยน่าจะตอบโจทย์พี่ๆสื่อมวลชน
อะไรนะคะ
แล้วก็ dealer และคนที่รักการขับขี่ได้อย่างดีนะฮะแต่
อันนี้เก็บไว้ดีกว่าค่ะ <laughs> เก็บไว้ก่อนค่ะ